สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋พิญญานะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณเอ๋มีเรื่องอะไรมาแบ่งปันพวกเราบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นเคสไตอะค่ะจะเป็นลูกค้าไตนะคะ
อ๋อ
พี่ท่านนี้น่ารักมากเลยนะคะ คือคุยง่ายนะคะ แกมาถึงแกก็ส่งผลเลือดมาเลยค่ะบอกว่าหมอบอกว่าไตเริ่มเสื่อมเล็กน้อยนะคะ
อ๋อ
ก็เปิดดู GFR อยู่ที่ 89 ค่ะพี่จอย
อ๋อ89
ก็เล็กน้อยจริงๆเนาะ ก็คือประมาณระยะ2แบบ
อา
ต้นๆอายุไม่เยอะเลยค่ะ
ยุสักประมาณ โอ้นี่ส่งมาแบบสแกนเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่อายุไม่เยอะประมาณ 50
อ๋อ
อืมค่ะ
50
ก็ใช่ จริงๆมันก็คือการเสื่อมตามวัยเนาะ
89%
เพราะว่า GFR มันเป็นอายุเป็นตัวหาร
ค่ะ
ก็แต่แกก็บอกว่าอยากจะทาน อยากจะลองทานดูนะคะ
อ๋อ
หลังจากเห็นรีวิว แกก็ตัดสินใจซื้อไปกล่องหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้มันยังไม่ถึงรอบตรวจ แกก็มาสั่งอีก2กล่องนะ พอถึงรอบตรวจก็ประมาณ3เดือนพอดีเนาะ แกก็ส่งผลเลือดมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองค่ะ บอกว่า ดูไม่เป็น แล้วก็ส่งมาให้นะคะ ปรากฏว่า GFR นะคะ ขึ้นไปเป็นเกือบ 96
อื
นะคะ ขึ้นมาเป็นเกือบ
ม
96 ก็จริงๆก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ขึ้นมาใกล้ๆ 100ก็
ค่ะใช่นะคะ แกก็บอกว่าโอเค
ขึ้นได้
ถือว่าทานแล้วเห็นผลนะคะ แกก็ประทับใจนะคะ ทานวันละ1ซองเท่านั้นเองนะคะ
ทานวันละ 1ซอง
ใช่ แต่จริงๆคืออยากจะบอกทางบ้านนะคะว่าค่าไตของเราอะค่ะ มันฟื้นฟูได้จริงเนาะ
อืม
โดยเฉพาะไตระยะ2ระยะ1เนี่ยคือมันง่ายมากเลย ถ้าคุณดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อ่า
หาอะไรเสริมเพื่อจะดูแลร่างกายอีกหน่อยนึง การที่ฟื้นไตขึ้นมาจากแบบอย่าง 80 กว่าเงี้ยถือว่าฟื้นง่ายนะคะ ก็คือ 80 กว่าขึ้นมาเป็น
อืม
90 กว่า หรือเรามีแม้กระทั่งว่ากลับมาเป็นปกติก็มีเหมือนกันนะคะก็คือ
เกินร้อย
เกิน100ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คืออยากจะให้กำลังใจแล้วก็ใครที่ไปตรวจเลือดเจอตกไปเล็กน้อยไม่ต้องตกใจนะคะ
บางคน
บางคนเครียด
เครียด
ยิ่งเครียดยิ่งแย่นะคะ เอาจริงๆแล้วยิ่งเครียดยิ่งแย่นะคะ
บางคนเป็นระยะ2แต่อดอาหารเหมือนคิดพรุ่งนี้จะฟอกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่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 นะคะ
ก็
จริงจริงจริง
จริงๆอาจจะเขาเรียกว่า เราอาจจะแค่ awareness คือเรียกตระหนักรู้ไว้เฉยๆแล้วก็
ใช่ ใช่ก็รู้ตัวว่าไตเริ่มเสื่อมแล้วนะ ต้องระวังอาหารบางอย่าง โดยเฉพาะพวกอาหารเค็ม
อาหาร
หรือโซเดียม หรือพวกโซเดียมแฝงต่างๆนะคะ
โซเดียมแฝงเช่น
โซเดียมแฝงเช่นผงชูรส
อ๋อ
ผงฟูก็มีนิดนึงเนาะใช่
ผงฟูในเบเกอรี่หรือว่าเป็นพวก เขาเรียกอะไรล่ะพวกอาหารแปรรูป
ใช่ อาหารแปรรูปพวกนี้ก็จะมีแฝงอยู่นะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทานเยอะก็ไม่ดี
อ๋อ
แต่ถ้าคุณยังเป็นไตระยะ2ก็ทานได้บ้างแหละนะคะ แต่ว่าให้รู้ตัวเองแล้วก็พยายามตรวจสม่ำเสมอ อันนี้จะดีกว่าไปเครียด เหมือนพรุ่งนี้จะฟอกไตนะคะ ก็เป็นกำลังใจว่าไตเสื่อมฟื้นฟูได้จริงค่ะ
ฟื้นฟูได้จริงๆค่ะก็คืออย่างเคสนี้ทานตัว
ค่ะ
ส
เขียวอูมินะคะ
ีเขียวอูมินะคะ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้กินยาอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถดูแลได้กับตัวUMI
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูไตนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณเอกมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.